<laughs> อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เต้าหู้ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มหม่าล่า น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นซุป หม่าล่า โอเค เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูด้านหลังนะคะ มาดูที่ครัว รกมากตรงนี้นะคะ ของเยอะเนาะ คุณยายเปิดไฟไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณยายแกนนี
บ๊าย่บายสวัสดีค่ะ
คุณยายเป็นแม่ครัวนะคะนี่
หมูกระทะนะคะ
วันนี้มีเมนูอะไรคะคุณยาย
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก นี่ อัน
มาล่ามาล่า
นี้หมูนุ่ม ส่วนนี้เบคอนเนาะ เราก็จะชอบมากินหมูกระทะกันที่บ้านริมคลองนะคะ เรารอคนย่างเนี่ย คนย่างยังไม่มาเลยพี่ปู
ย่างมาแล้วค่ะ
กำลังมา เอ๊ะ คัพเค้กเห่านี่แสดงว่ามาแล้วแน่เลย
มาแล้ว
ได้ไหมมาแล้ว มาแล้วค่ะ คนย่าง ใครมาให้ทายสิอ่ะรถฟ้าต้องเป็นพี่ฝันอยู่แล้ว
คนสวยมา
คนสวย พี่ฝันมาไม่ต้องเห่า พี่จ๋าจับหมาหน่อยลูก พี่ฝันนะคะ เป็นมือวางอันดับหนึ่ง ในการปิ้งหมูกระทะ ปิ้งเก่งมาก อะไรนะ
วิธีหยุดคัพเค้กเห่า
อ่ะ หยุดยังไง
เอา ปิดหน้าไว้
ตันตันตันเล่นมายากล
ปิดหน้าน้องก็น้องมองไม่เห็นไงลูก
ห้ามเห่าเข้าใจไหม เหนื่อยไหมนี่พี่ปู
ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
รู้ไหมว่า เวลา คนฮะคนอะไรนะเอ้ยเวลาแบบว่า คนดีๆมาเห่า แต่เวลาแบบ คนดีๆคนไม่ดีไอ้ยคนไม่ดีมา
คนร้ายถ้าคนร้ายมา
คนร้ายอ่ะ แอบอยู่ในกรงคือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
ก็มันกลัวคนร้ายไง
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
ถ้ากลัวคนร้ายคนดีต้องเห่าบอก แต่ถ้าคนร้ายแล้วก็หลบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คนย่างหมูกระทะมาแล้ว เรารอเธออยู
อันนี้ไลฟ์ที่
่ TikTok
TikTok สวัสดีค่ะ TikTok ของแฟนเพจเบียนา
มีคนถามหาพี่ฝันเยอะเลย
อุ้ย
เมื่อกี้นี้เราได้ทำการประกาศหาคู่ให้คัพเค้กไปแล้ว
อุ้ย แล้วขาคู่พี่ฝันล่ะ
เพราะว่าบีอยากได้หลาน
อ๋อ
แต่พี่ฝันอ่ะ อันนี้เป็นโอกาสดี
สวัสดีค่ะ โสดค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> คุณยายดีใจ คุณยายหัวเราะ
เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาจีบได้นะคะผ่านเลย
ใช่
ผ่านทาง TikTok นี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระหว่างคัพเค้กกับพี่ฝันใครจะ
ใครจะได้คู่ก่อน
ไวก่อน ผ่านไลฟ์นี้เลยนะคะ
พี่ก็ครับเค้ก
ผ่านไลฟ์นี้เลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นเอ้ยภาษาเกาหลีบ้างไงฮายองยองยองจง
<laughs>
พี่ฝันค่ะมาแล้วค่ะคนทำอะไรนะคนทำหน้าที่ย่างนะคะ
มาค่ะ เตรียมย่างหมูค่ะ ใช่
เขาก็ยังไม่ค่อยหิวกันหรอกก็ยังพอได
โอเค
ไม่ย่างไป้เรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่ำ
ย่างไปเรื่อยๆอันนี้ทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้ล่ะ
มันต้องแช่น้ำ
ก็ใส่ฟิตไง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันโดนฟิตมา
เดี๋ยวมันจะบาน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปแช่น้ำก่อนเนาะ
ไม่ต้องแช่แล้ว
อันนี้แมงกะพรุน
แมงกะพรุนไข่หมึก
หุย วันนี้พิเศษพี่ฝัน ไข่หมึกค่ะ
ตาโตเลยอะตาโต
เพราะว่าอร่อยมากอันนี้คือบอกเลยอร่อยมาก
นี่แล้วก็มีเบคอนมีหมูเด้งนะคะ
เบคอน อุ้ยพี่ปูวันนี้พิเศษมีไข่หมึกด้วย
นี่โอ้โหสุดยอด
อยากเห็นพี่ฝนพี่ฝนไม่รู้มาหรือเปล่า
พี่ฝนไม่รู้มาหรือยัง
พี่ฝนไปอยุธยานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็
เอาเอวาล่ะเอวาล่ะ
เอวา
อีวาวันนี้ วันครอบครัว
<laughs> เอวาก็ยังไม่รู้ว่าจะโผล่มาหรือยัง
ไม่รู้มาหรือเปล่าเนี่ยน่าทานมากวันนี้นะอร่อยแน่นอน
ใช่ เดี๋ยวเราไปเตรียมเตาดีกว่า
ฉลองอะไรนะเบียร์หน้าปิดเทอม
ฉลอง ฉลองเบียร์หน้าปิดเทอม
พวกเราเนี่ยฉลองกันได้ทุกเทศกาล
weekend ทุกสัปดาห์
ฉลองเบียร์หน้าปิดเทอมเบียร์หน้าเปิดเทอมเบียร์หน้าได้เกรดสี่
หา เทศกาลอะไรนะเทศกาลฉลองตลอด
ให้ได้เกรดสี่
ได้เกรดสี่ปะ
หนูยังไม่ได้ดู
แต่สกายเลอร์ได้เกรดสี่เกือบทุกตัวยกเว้นให้ทายว่าวิชาอะไรทุกคน
เออสกายเลอร์
ยกเว้นภาษาไทยทุกคนใช่พี่ปูพูดถูกยกเว้นภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทยยาก
ได้เกรดสี่ทุกตัวจริงๆได้เกรดสี่ทุกตัวยกเว้นภาษาไทยนะสกายเลอร์ แต่ก็ด้วยความที่เขาแบบไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเนาะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว flip กล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีมันไม่ค่อยชัดอีกแล้วอะทุกคน สวัสดีค่ะ แม่พึ่งนะอยากถอยกล้องใหม่มากเลยคือกล้องแม่พึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยชัด มันเป็นฝ้า
ช่วงนี้หน้าฝนดอกไม้ก็จะ
ไม่ค่อยมี
ใช่สงบนิ่งต้องรอฤดูเปลี่ยนฤดู
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเติม
รอเปลี่ยนฤดูนะคะแล้วเราก็จะมาสดใส
ถูกต้อง ช่วงนี้แม่พึ่งไม่ได้ไป ตลาดดอกไม้เลย <laughs> ก็จะเหี่ยวๆหน่อย
ว้ามาตกปลาอุ้ยน้ำลง
แม่ น้ำลงมาก
น้ำลงเยอะเลยอ่ะ
น้ำลงมาก
ลงไปงมกุ้งได้ไหมคะ
ได้จะบอกว่าเมื่อวานมีคน เดินลงไป
Small fish attract the big fish.
เนี่ยแล้วเราอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้
โอ้
แล้วเขาได้กุ้งด้วย
น้ำลงเยอะเลยนะเนี่ย
น้ำลงเยอะมากคือตอนที่นี่นะคะ ตอนเย็นน้ำลงตอนเช้าน้ำขึ้น
อืมใช่แล้ว
นี่ไงนี่ไงพี่ฝัน
อ๋อเขาไปด่ากุ้ง
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเราให้ดูว่าเขามีคนมาหากุ้งจริงๆ
Oh, do they have the big bulldog
นั่นไง นั่นไง
Oh, that must
เห็นไหมเนี่ยเขาดำกุ้งดำหากุ้งกันทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหม
แล้วหาอะไรคะ
เนี่ยมีคนหากุ้งจริง
ตกปลา
ๆสกายลงไปงมกุ้งเขาเลยไปเร็ว หรือเราขอซื้อจากเขาได้ไหม <laughs> ง่ายดี พี่มีแบ่งขายไหมคะ
หนูขอซื้อต่อค่ะ
ขอซื้อต่อค่ะ ถ้าหนูงมน่าจะไม่ได้กินค่ะ ใช่ไหม ถ้าหนูงมน่าจะไม่ได้กินค่ะ
เป็นไงบ้างทุกคนทักทายพูดคุย
สวยไหม จะบอกว่า TikTok เนี่ย TikTok เราสวย
ใช่ ดูสิไม่ต้อง แต่งหน้า
แต่งให้พร้อม
ไม่ต้องแต่งหน้าเขาแต่งให้แล้ว
พี่ฝันจะเอาโทนไหน เอาโทนนี้ไหม
นี่โอ้
มีหลายโทน <laughs> นี่โทนดอกไม้ นี่ใส่ดอกไม้
นี่ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเออ นี่นะคะ หน้าก็จะแทคล้ายกัน กัน งมกุ้งตรงนู้นเขางมกุ้ง ต้องถามเขาว่าได้จริงเปล่าได้ไหม ก็ต้องได้แหละเขาลง
ใช่ น่าจะมีอะช่วงเนี้ย
อ๋อ เวลาเขาปล่อยน้ำน้ำมันลง
ใช่
เขาก็จะปล่อย เอ็มมางมกุ้งหน่อยเดี๋ยว
นั่นน่ะดิบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาม Again.
พี่เอ็มมางมกุ้งได้แล้ว อยากไปโลตัส <laughs> หัวเราะหัวเราะอุ้ยสกายได้บอกห้ามหัวเราะเสียงดัง
Just get a bite.
No, the string, the string, the string.
String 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 อ่ะ string ติด string string อยากไป เดี๋ยวแม่ไปแพลตฟอร์มหนึ่งนะ ยังไงก็เจอกันที่ตรงนั้นนะคะ